อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ่าหนูมาเลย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  ไป
อ๋อเมื่อกี้
ป้าเขาอยู่ที่บ้าน
ทำ ทำหน้าสงสัยที่ห้อยนิ้วโค้งอยู่
เขาหลบต้นไม้กันได้เพราะให้ลองลองลองเนามาช่วยดู
อืม
สองสองสอง
อืม
วัชเลียว
เออ ไม่มีญาติอยู่เลย
อืม
แล้วทำทำหมากินอะไรตรงเนี้ย
ส่วนใหญ่ทำฟาง
ฮะ
ไหนหยิบให้ดูดิหยิบให้ท่านนายกดูดิ
อะไรเนี่ยอะไร
อ่า
คือคือคืออะไร
ผักผักปลาตะเพียนไอ้เขา
อ๋อมีความรู้ทางด้านจักสานด้วย
มาลัยอะครับมาลัยอะครับ อ่า
อ๋
เออ
อายุหกสิบเจ็ดแล้วครับ
อโอ้โห
อืม
ใบเตยต้องไปซื้อไหม
ร้อยละยี่สิบ
อ๋อต้องไปซื้อเขาด้วย
อ๋อซื้อใบเตยแล้วมาทำ
ทุนอีก มีมีโฟมด้วยใช่ไหมครับมีครับตรงไหนต้องมีโฟมอีกนะครับ
อ๋อต้องใส่พวงมันจะแฟบนะเออ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ไม่ได้เบ็ดเสร็จในตัวละบาทอ่ะโอ้
ถูกถูก
นึกว่าได้เบ็ดเสร็จตัวละบาทเลย
ยังยังไม่ได้หักยังไม่ได้หักทุนเลย
เออทุนค่าโฟมอีกนะ
หักทุนอีก
เออ
เออ
แล้วเป็นยังไงน้ำเขามาต่อให้เนี่ยนะนะประปาเนี่ยเขาอนุเคราะห์ให้พอดีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยนะมาสำรวจผู้ยากไร้แล้วก็มาเจอป้านี่แหละนะเป็นผู้ยากไร้ที่ไม่มีน้ำประปาใช้แล้วก็ได้ข่าวว่าขอไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้
จ้ะ
ไป
ใช่ไหม
อืม
ไปไป
นะครับนานนะตรงนี้
อืม
ขอแต่แต่ไม่ได้
เนี่ยรัด อ๋อเนี่ยค่ะ
เออ เออ
ต้องเป็นที่สาธารณะที่ไม่ได้
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเทศบาลก็เอ๊ะถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ประชาชนเดือดร้อนก็ต้องหาทางช่วยเหลือก็ประสานกับประปาให้
ก็ซื้อน้ำถัง
อ๋อค่ะ
เนาะเราไปหลายฝั่ง
เนี่ยซื้อถัง
โอเค
อ่ะเราเปิดเปิดโชว์โชว์ท่านนายกสิ
เออเปิดเปิดโชว์หน่อยค่ะเปิดโชว์หน่อย
อ่ะเปิดโชว์ท่านนายก
เออเห็นไหมน่าอืมนี่เนี่ยไม่ต้องซื้อน้ำแล้ว
อ่า
นั่นแน่เนี่ยเห็นไหม
เอ
ไหนตัวติดแรง
อ
น้ำไหลแล้ว
ไหมแรงไหม
เออเออนั่น
แรงไหม
โอ
นั่นใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
้ใช้ได้แล้วทีนี้สบาย
นี่แหละโอ้
สบายแล้ว
แต่ก็ได้รับความสะดวกสบายนะมีน้ำประปาใช้แล้วสบายเนาะก็มีกี่ก๊อกเนี่ยเขาติดให้กี่ก๊อก
อืม
ก็สองก๊อกในห้องน้ำ
ก็อ๋อในในห้องอีกก๊อกนึง
เออข้างนอกก๊อกหนึ่งข้างนอก
โอเคแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ไม่ต้องซื้อน้ำใช้เนาะ
แต่ตอนแรกบอก
ทางเทศบาลตำบลท่าอ้อยม่วงหักนะครับก็ได้มาตรวจนะครับการติดตั้งมาตรน้ำนะครับประปาโดยการที่ได้รับการประสานงานจากเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยกับการประปา ภูมิภาคสาขาพยุหคีรีนะครับตอนนี้ได้รับความสะดวกสบายเกี่ยวกับน้ำประปาเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับป้าด้วยนะที่ว่าตอนนี้สะดวกสบายแล้วไม่ต้องไปหาน้ำที่ไหนใช้มีประปาส่วนภูมิภาคนะบริการร่วมกับเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยก็คงจะมีความสุขนะครับนะในเกี่ยวกับเรื่องน้ำใช้นะครับครับ
ครับครับครับ
เออเนาะ
ตื้นตันจะร้องไห้ก่อนจะร้องไห้
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะมีอะไรก็ก็จะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปเนาะเออทีนี้ถ้าเราไม่ลงมาพื้นที่เราก็ไม่รู้อันนี้เจ้าหน้าที่เขาลงมาสำรวจผู้ยากไร้ถึงรู้ว่ามีมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ก็เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับนะนะ
เนาะ
เรียบร้อยแล้วขอลาป้ากลับก่อนนะเพราะมีภารกิจอยู่ตอนนี้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดี
อ๋อ
เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่นะ
จ้าขอบคุณหลายๆ
ครับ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 
แต่ที่พวกอาสานี่ใช่ชุดสี่สี่คนแรกก็เปล่าเนี่ย ที่หนูมาสำรวจสี่คนแรกป่ะ
อืม
แล้วก็
คนแรกที่เราส่งเรื่องไปที่พมแล้วอะค่ะท่านนายก
อ่า
อืม
เราก็เคยช่วยสงเคราะห์แล้วก็ผมก็เคยช่วย